เอฟ ซี ดูนะคะ ทองสร้อยพอ แม่นึกว่าจะคุยกันรู้เรื่องอีกแล้ว เป็นอีกแล้วนะลูกนะ ฮะ ดูดูดูสองคนนี้เล่นใหญ่เลย หืม ทองเอกกับทองกวาวเล่นกันใหญ่เลยกระจุยกระจาย ลงมาสิลูกลงมา ลงมาลูก ลงมา แม่ไม่อยากขังหนูไว้ในกรงนะลูกนะ ไม่อยากให้หนูเป็นอิสระลูก ลงมาเล่นกับน้องๆมา มาเร็ว มาแม่รับมา มาเร็ว อืม มาแม่รับมา ลงมาได้ไหม ลงได้ไหม ลงได้ไหมลูก เอฟ ซี ดูนะคะ ทองสร้อยจอมโซน ยังอยากร้องหาที่ออกอยู่ บางอารมณ์เขาก็ยังยังไม่ร้องนะคะ เขาก็จะดีๆอยู่ จะแบบ หงอยเหงา แต่พอแม่ปล่อยเป็นอิสระ นานๆเข้าเขาก็เริ่มเป็นแบบนี้อีกแล้วค่ะ ลงมาลูกลงมา ค่อยๆไต่ลงมาเร็ว เร็วค่อยไต่ลงมาแล้วลูก น้องออกไม่ได้นะคะ ดูสิเนี่ย ดูสิ ดูสิ ดูสองคนนี้สิเนี่ย ดูสองคนนี้สิเนี่ย อืม เล่นกันสนุกสนานอยู่ข้างล่างเลย ไม่ส ลงมาลูก แม่ก็พยายามกอดน้องแล้วคุยกับน้องบ่อยๆนะคะ น้องก็ดูรู้เรื่อง ตอนคุยกันมันเลยรู้เรื่องอะลูก แต่ตอนนี้ทำไม อยากจะออกอีกแล้วอะลูก หืม เอฟ ซี คนไหนมีวิธีแนะนำแม่ก็บอกมาได้นะคะ ว่าทำยังไงน้องจะได้ ไม่อยากออกข้างนอก หรือว่าต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เนาะ อาจจะลอง ใช้เวลาดูสักระยะหนึ่งให้น้องคุ้นเคยมากกว่านี้ก่อน อืม ลงมาลูกลงมา ลงมาเร็ว ลงมาลูก หนูไม่ใช่แมวจรแล้วนะลูก หนูเป็นแมวบ้านแล้วนะ มีปลอกคอแล้วนะลูก มามาแม่รับ แม่รับมาแม่รับแม่รับ ดูนะคะเขาจะหาทางลงได้ไหม เอฟ ซี ดูนะ ลงง่ายกว่าที่หนูขึ้นไปข้างบนนู่นเด็กลูกหนูขึ้นไปข้างบนนั้นลงยากกว่าอีก อันนี้ลงง่ายจะตายลงมา